I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun, clap my hands, turn around now and dance, dance, dance. I just wanna have fun.
สวัสดีครับ ทริปนี้นะครับเราตั้งใจจะนอนบนเครื่องบินกันอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้นอนเลย พอมาถึงนะครับ ก็เพลียกันแบบสุดๆ ตอนแรกว่าจะนั่งรถไฟเข้าไปในเมืองนะครับ แต่ว่าตอนนี้นั่งเป็นแท็กซี่เข้าไปในเมือง paris ดีกว่านะครับ ค่าแท็กซี่นะครับเข้ามานะครับก็ตีเป็นเงินไทยประมาณ 3,500 บาทนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่mercure paris เราจะพักผ่อนที่นี่กันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะออกไปเที่ยวข้างนอกกันต่อนะครับ และในส่วนของภาพถ่ายนะครับ เราจะถ่ายกันด้วยกล้องเลนส์ชุดนี้ชุดเดียวทั้งทริปเลยนะครับ ณเวลานี้นะครับด้วยความตื่นเต้นนะครับของการมาเที่ยวนะครับ เราก็ออกมาเดินเล่นแต่ว่าเราทั้งคู่นะครับ ตอนนี้นะครับตาจะปิดกันอยู่แล้วครับ แต่ด้วยบรรยากาศนะครับก็ทำให้เรากลับมาสดใสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเราก็เริ่มที่จะเดินไปรอบๆหอไอเฟลนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเล่นกันไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ แต่สุดท้ายครับเราก็ต้องยอมแพ้นะครับความเหนื่อยล้านะครับกลับไปนอนที่โรงแรมครับ เนื่องจากเรานอนไปตอนหัวค่ำนะครับ เราเลยตื่นเช้ามากๆนะครับ ตอนนี้เราก็เลยตัดสินใจนะครับ ออกมาเดินในสถานที่ใกล้ๆโรงแรมและเดี๋ยวเราจะไป disney แลนด์กัน
Much sorrow comes from women who know not.
และเราก็มาถึง disney แลนด์ paris กันแล้วนะครับจำได้นะครับว่าณเวลานั้นลมแรงและหนาวมากเลยนะครับ แต่เราก็สู้ครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า disney แลนด์ paris เนี่ยมีอยู่ 2 park นะครับ ซึ่ง park แรกที่เราจะเลือกที่จะเข้าไปก่อนเลยเนี่ยก็คือ Walt Disney Studio
หน้าขนลุกแล้วเนี่ย ลมวันนี้นะครับสุดยอดจริงๆ
และจุดประสงค์หลักนะครับของการมาเล่น disney แลนด์ paris นั่นก็คือการมาเล่นเครื่องเล่นนี้นะครับ Ratatouille นะครับ
No one cooks like Chef Remy.
ซึ่งหลังจากที่เราเล่นแล้วนะครับ ความรู้สึกก็คือเราจะได้เห็นในมุมมองของหนูนะครับ และสิ่งที่หนูต้องเผชิญนะครับในแต่ละวัน ในส่วนของห้องอาหารนะครับ ต้องจองมาล่วงหน้านะครับ ซึ่งเราก็พยายามจะจองล่วงหน้าแล้ว แต่ก็ไม่สำเร็จ ตอนนี้เราก็มาที่เครื่องเล่นคากันต่อนะครับ เด็กๆเยอะมาก
ดูหน้าเด็กหน่อยดิครับอื้อหือ
Tour à few. Nom de pneu. J'espère que vous appréciez mon hommage.
และก็มาถึงโซนที่ผมรอคอยนะครับ นั่นก็คือโซน Avenger นะครับ
Comment ça va? Je suis Peter Parker. Ici chez Web, on a accès à une super technologie, comme le vibranium du Wakanda.
Welcome to Avengers Campus.
Okay, I get what you're going for here. A wacky band of misfits forced.
En boîtier de plan, c'est mieux.
Repulsors augmented. Consider your hands juiced.
Ça m'a l'air parfait. Transpondeurs sont chargés dans les véhicules hypersoniques de la Fly Force. Votre mission, piloter.
และนี่คือ Disneyland Park นะครับ เป็น park ที่ 2 ที่เราเลือกที่จะเข้านะครับ ผมขอเรียกง่ายๆนะครับ โซนนี้ก็คือโซนเจ้าหญิงนั่นแหละครับ สมใจอยากเขาแล้วนะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ และแล้วนะครับก็ถึงเวลาของผมสักทีนะครับ โชคดีมากๆนะครับ มีอีเวนต์แมนดาโลเรียนอยู่นะครับ ซึ่งการโชว์ตัวในแต่ละครั้งจะไม่มีการแจ้งเวลาล่วงหน้า จะเป็นการสุ่มเท่านั้น สำหรับใครนะครับที่ต้องการขับรถเปิดประทุนที่ฝรั่งเศสนี่เลยครับ
วันนี้ขับรถเปิดประทุนนะครับ มีคนขับนะครับวันนี้ อ๋อ ดูรถซะก่อนดูรถซะก่อน อย่างเฟี้ยวครับอย่างเฟี้ยว
โอ้ย
ที่ถือมาแล้วครับที่ถือมาแล้วโอ้โหโดนชนด้วยครับ
ชนเหรอ
ชนท้ายครับชนท้าย
อ้าวเรียกประกัน
เคมเคมเคม
หลังจากขับรถเปิดประทุนกันแล้วนะครับ เราก็มาเดินเล่นกันในโซนต่างๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็อยากจะเดินชิลๆนะครับ แล้วก็นั่งชิลๆมากกว่านะครับในช่วงนี้ ตอนนี้เราก็มาเติมพลังกันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวก็จะไปนั่งรถไฟนะครับ ว่ากันตามตรงนะครับ disney ทุกที่เนี่ยเราไม่เคยขึ้นเลยแปลกมากนะครับ ก็เลยมาลองขึ้นที่นี่กันดูนะครับ ก็ได้บรรยากาศอีก feel นึงนะครับ ตอนนี้เราก็เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ ก็มาจิบแชมเปญกันสักนิดนึงก่อนจะกลับ
ลมแรงมากครับตอนนี้ ระวังนะ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปลูฟกันนะครับ วางแผนในตอนแรกว่าจะถ่ายที่ลูฟกันอย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่าพอไปถึงนะครับ ฝนตกลมแรงหนาว
ไงครับเป็นไงบ้าง
หนาวสุด
แต่เราก็ยังหาจังหวะในการถ่ายรูปได้อยู่
สรุปนะครับเหมือนเป็นผู้ประสบภัยหนาวอีกแล้วนะครับรอบนี้ ไม่ต่างเลยไปที่ไหนก็เหมือนเป็นผู้ประสบภัยหนาว เข้ามาในลูฟแล้วนะฮะตอนนี้ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ภายในลูฟนะครับก็ใหญ่มาก ซึ่งมันใหญ่มากจริงๆ เราไม่รู้ว่าจะเดินให้ครบได้ยังไงเลยนะครับ
มีคนบอกว่าจุเล็กไหนก็มองดูก่อนสิ
พอกำลังออกมาจากลูฟเท่านั้นนะครับ บีก็ตรงมาที่มาการองเลยนะครับ จากที่เราหาข้อมูลมาลูฟเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงานของเอมิลี่นะครับในซีรีส์ใน Netflix ก็เราก็เลยมาสักนิดนึง ตอนนี้เราก็มากันที่เซนต์ชาเปลนะครับ ที่นี่เนี่ยภายในสวยมาก กระจกแต่ละจุดนะครับ detail ละเอียดยิบ ดูมีมนต์ขลังมาก ถัดมาอีกไม่ไกลนะครับ ก็เป็นนอตเทอร์ดัมที่นี่เนี่ยตอนนี้ยังปิดปรับปรุงอยู่ หลังจากเหตุไฟไหม้ในครั้งนั้น และตามกำหนดการจะเปิดให้เข้าชมได้อีกครั้งหนึ่งในช่วงธันวาปี 2024 แล้วเราก็มาต่อกันที่ Pantheon นะครับ จะเป็นที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเรากะจะไปต่อด้วย แต่ว่าเพราะหัวเข่าของผมเริ่มมีอาการบาดเจ็บ เลยคิดว่ากลับไปพักน่าจะดีกว่า เพราะเรายังมีเที่ยวอีกหลายวัน ส่วนที่ Pantheon นี้ว่ากันตามตรงเลยก็อลังการและสวยไม่แพ้ที่อื่นๆเลย มีเวลาก็แนะนำให้เดินเล่นในนี้ได้นะครับ ตัดสินใจถูกนะครับที่กลับมาพักก่อนเมื่อวานนะครับวันนี้อาการดีขึ้น ก็เที่ยวกันต่อได้อย่างไม่ต้องกังวลแล้ว และวันนี้เราจะไปกันที่พระราชวังแวร์ซาย ซึ่งระหว่างทางก็สวยงาม ดูวิวไปเพลินๆนะครับ แป๊บๆก็ถึงแล้ว จากสถานีรถไฟนะครับนั่งรถบัสไปอีกไม่ไกลก็ถึงแล้วนะครับ หรือถ้าใครอยากเดินเล่นนะครับผมก็แนะนำนะครับว่าข้างทางเนี่ยสวยงามมาก และแล้วเราก็มาถึงพระราชวังแวร์ซายกันแล้วนะครับ ตั้งแต่ก้าวเท้าเข้ามานะครับก็รู้สึกได้ถึงความฟุ่มเฟือยเลยนะครับ แน่นอนนะครับว่าจะพลาดได้ยังไงนะครับถ่ายรูปสิครับ
ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า คนทำไมมากันเยอะแยะนะครับ บ้านเราไม่ได้เปิดให้คนมาเยอะขนาดนี้นะครับ
ภายนอกที่ว่าอลังการแล้วภายในยิ่งกว่าอีกนะครับ ระหว่างที่เราเดินเที่ยวอยู่นะครับเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะบางส่วนเนี่ยมันคล้ายๆมันคุ้นๆนะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราเคยอยู่อะไรนะครับเพียงแต่ว่ามันคล้ายกับที่ลูฟมากเลยนะครับแต่ที่ถูกต้องจริงๆลูฟก็คงทำตามแบบที่นี่แหละครับ ตอนนี้นะครับเราก็มากันที่ Arc de Triomphe นะครับแน่นอนนะครับถ้าใครมี Museum Pass นะครับสามารถขึ้นไปชั้นบนได้นะครับแต่ว่าวันนี้เราหมดแรงแล้วครับเราไม่อยากขึ้นเราขี้เกียจครับวันนี้ก็เลยแค่เดินเล่นถ่ายรูปแถวนี้ก็พอนะครับสำหรับใครสายช้อปปิ้งนะก็จะมีช็อปแบรนด์เนมนะครับอยู่ตรงแถวนี้เลย เดินมาไม่ไกลก็จะเจอสะพานอเล็กซานเดอร์ที่ 3 นะครับ ตรงนี้เนี่ยสวยมากและอยู่ในหนังหลายเรื่อง
ตอนนี้นะครับเราจะย้ายโรงแรมกันแล้วนะครับ ก็
ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่ง
สักพักหนึ่งนะครับ
กว่าจะถึงโรงแรม
มาโรงแรมนี้นะครับ
คือไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ อยากถ่ายรูปที่ระเบียงแล้วก็มีวิวหอไอเฟลนะครับ แต่ว่า เมอร์เคียวเนี่ยไม่มีนะครับ แต่เขาถูกกว่า เพราะฉะนั้นเราก็เลยพักที่เมอร์เคียวหลายวันแล้วค่อยมาพักที่นี่คืนหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ภาพแบบนี้นะครับ ต้องบอกความต่างนะก็คือว่าที่นี่เนี่ยที่ผมประทับใจคือ ฮีเตอร์นะครับเขาเปิดได้ตลอดเวลานะครับอุ่นตลอดนะครับแล้วก็อุ่นเร็วนะครับ ตั้งแต่แรกแล้วนะครับที่เราเลือกที่พักแถวนี้เนี่ยเพราะว่าเราตั้งใจจะมาที่นี่บ่อยๆเพื่อเราจะหา moment ที่ดีที่สุดนะครับก็เลยมาค่อนข้างบ่อยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาอีก หลังจากนี้นะครับเราก็จะอยู่ที่พักยาวไปเลยนะครับจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยเพราะว่า ไม่ไปไหนละวันนี้พักผ่อนครับ ช่วงกลางคืนนะครับที่ระเบียงโหโรแมนติกมากจริงๆนะครับแต่ก็หนาวเหมือนกันนะครับเราก็เลยเข้าเข้าออกห้องเป็นว่าเล่นกันเลยนะครับเพราะเป้าหมายของเราในวันนี้ก็คือใช้โรงแรมให้คุ้มที่สุดครับ เช้าวันนี้นะครับเราตื่นเช้านะครับแล้วก็มาที่ bir hakeim อีกแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยเราตั้งใจเลยว่าจะนั่งรถไฟไปไปมาๆนะเพื่อที่จะได้ภาพที่ต้องการที่สุดนะครับแต่ว่าด้วยท้องฟ้าในจังหวะนี้มันค่อนข้างขุ่นมัวไปหน่อยนะครับก็ได้มาประมาณนี้ครับแต่พอเราลงรถไฟแล้วเนี่ยไปถ่ายเนี่ยถือว่าโชคดีมากครับที่ท้องฟ้าเริ่มจะสวยครับแต่ก็สวยอยู่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ช่วงเวลาเช้าๆนะครับอากาศค่อนข้างเย็นนะครับแต่แน่นอนครับทั้งบนรถไฟแล้วก็ตรง location ตรงนี้นะครับ คนแทบไม่มีเลยนะครับทำให้ถ่ายรูปสนุกมาก หลังจากถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วได้ภาพตามต้องการแล้วเราก็กลับเข้าที่พักนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปที่สวิตเซอร์แลนด์ครับวันนี้เนี่ยเราเลยจะตั้งใจว่าจะพักผ่อนที่โรงแรมไปสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะย้ายโรงแรมแล้วก็ ไปช้อปปิ้งนิดหน่อยแล้วก็เตรียมตัวย้ายประเทศในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปถัดไปนะครับสวิตเซอร์แลนด์